ประภาครับ มันเป็นกลิ่นที่มันเย็นๆ มันก็ขึ้นไม้ได้
เขาไปจะได้เพาะขายไปใช่เนาะ
ได้เพาะ
เอาไปซื้อตำราดในหมู่นี้เนาะ
ครับผม
สวย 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 สวย
ที่กาดคำเที่ยงตรงนี้ครับ
กาดคำเที่ยงเชียงใหม่เนาะ
ครับ
อันนี้ครับ ใครสนใจครับ เข้ามาดูได้ที่สถานี อะไรวะ เกษตรที่สูงทุ่งหัวช้างครับ จังหวัดลำพูนครับ ใครสนใจครับ ไม่เกินหมื่นครับ <laughs> เนี่ยครับ งาม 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 หนึ่งชุดนี่เนาะ หนึ่งชุดนะ มีประมาณสามต้นนี่เนาะ พร้อมขอนไม้ครับ หนึ่งชุด อ๋อ เขาจื่อมันหยังก่อ
สายเอ็น อันไหนครับ
เนี่ย จื่อมัน
อันนี้ข้าหลวง
ฮะ
เฟิร์นข้าหลวง
เฟิร์นข้าหลวง
จะหลายต้นอ่ะ อ๋อ ผมขึ้นเลยขึ้น
สวย สวย สวย
แล้วอันนี้นะ จะไปซื้อที่ไหนนี่
ซื้อเจียงใหม่มาครับ
มันตีอย่างก็
ดอยอินทนนท์น่ะ
อ่ะ อันนี้อย่างก็นี่
อันมอดครับ
มอดเหรอ ปกติมันเป็นแผ่นเลยนะ
ก็จะเอามาเป็นแผ่น เป็นแผ่น แผ่น อ๋อ ที่มัน ปั้นเนาะ จะเซาะเอาตี้บ่าหิน ที่มันติด
โอ้ งาม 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 เอานี่ไปขายเป็นชุดนี่ได้หลายแล้วเนาะ
นี่เป็นขายหลายปัน
ขายหลายปันเนาะ
อันนี้บ่มีฐานตัวรุ่นนี่
ครับ อันนี้เป็นใจ๊ตั้ง
ฝังเนาะ
ใจ๊อัน ใจ๊อย่าง
อ๋อ นี่มันเป็นน้ำหนักโน้มถ่วงมันได้
ครับ
กี่ปี๋มันถึงจะใหญ่จะนี่
อันนี้กับ ถ้ามัน อันนี้มันก็ถ้าสักปี๋นึงมันก็จะ อันนี้มันจะเป๋นฮากมันหมดครับ มันจะออกมากิ๋นหมดอะ มันจะยืดเป๋นฮากหมดอะ
อ๋อ
อย่างอันฮะนะ นี่มือแล้วเนี่ย แล้วออกมาฮากมันจะคุ้ม มันจะมาคุ้มหมดอะ
โอ้ แล้วมอดก็ต๋ายไปเหียกับวะเนี่ย
ครับ มอดมันก็จะอยู่เยอะอะ มันเป๋นอาหารของมันตัว มันเป๋น
เนี่ย
ครับ แล้วออกมาเป๋นฮากมันหมดเลย
แล้วเราต้องหื้อปุ๋ยหื้อหยังมั้ง
หื้อครับ หื้อ
ปุ๋ยกล้วยไม้เหรอ
ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยกล้วยไม้นะครับ
เอามาแต่งกับไอ้ หยังวะ ขอนไม้เนี่ยเนาะ
ครับ ฮากไม้ตี้งามๆ ครับ
ไอเดีย ไอเดียดี
นี่ก็ขว้างบ่ได้
ดีกว่าขว้างบ่ได้แล้วก็
ครับ เผาขว้างครับ
เนาะ ฮากไม้อย่างนี้เนาะ
ฮากไม้สักนะครับ ฮากไม้สักนี่มันจะเบา
แล้วมีคนมีมันติดต่อเรื่อยๆ ก่อ พี่วัน
ก็อันนี้เปิ้นเอาไปขายตางเจียงใหม่ป่ะครับ
เฟิร์นข้าหลวงนี่เนาะ
นี่ เอาเข้าจะบ้า
นี่เอาเข้าจะบ้า
ไหน
เนี่ยคุณ
งาม งาม
ปลูก งาม ยักษ์ๆ เหมือนกันนะ ต้นนี้นะ ถ้าบ่ได้น้ำมันตายที่ขนาดไม่ปลูก